กองทัพบกนะคะร่วมกับชุมชนเขตพระนครจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลปี 2564 พร้อมมอบหน้ากากอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ กองทัพบกร่วมกับชุมชนเขตพระนครจัดกิจกรรมชุมชนเขตพระนครและกองทัพบกร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2564 โดยมีนายธารากรสวารักษ์ประธานชุมชนหลังวัดราชนัดดาเป็นผู้แทนชุมชนเขตพระนครและพันเอกพัฒนชัยจินตกานนท์รองเลขานุการกองทัพบกร่วมเป็นประธานวางพานพุ่มและลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดราชนัดดาราชวรวิหาร กิจกรรมประกอบไปด้วยการจัดแสดงภาพพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้การจัดกิจกรรมได้ดำเนินการโดยเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความห่วงใยประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อและได้กรุณามอบหน้ากากอนามัยจำนวน 1,000 กล่องพร้อมด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้กับชุมชนในเขตพระนครเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมด้วยช่วยกันป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของประชาชนในชุมชน กำลังพลจิตอาสาจากกองทัพภาคที่ 1 ได้ออกประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนต่างๆของกรุงเทพมหานครให้ทุกคนรับทราบถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่เกิดขึ้นตามห่วงระยะเวลาและประกาศตามถึงช่องทางการติดต่อสื่อสารของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกและสายด่วนกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ประชาชนสามารถร้องขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีเมื่อต้องการความช่วยเหลือ ขณะเดียวกันยังได้มอบหน้ากากอนามัยจำนวน 5,000 กล่องให้กับประชาชนใน 4 พื้นที่ได้แก่ชุมชนตลาดกลางดินแดงเขตดินแดงชุมชนตรอกสลักหินเขตปทุมวันชุมชนคลองเปรมประชาพัฒนาเขตหลักสี่และชุมชนประชาร่วมใจ 2 เขตจตุจักร ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่มีความห่วงใยประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เกรงว่าประชาชนบางส่วนอาจได้รับหน้ากากอนามัยหรือจัดหาด้วยตนเองได้อย่างไม่เพียงพอ อีกทั้งปัจจุบันความจำเป็นในการใช้หน้ากากอนามัยประจำวันยิ่งเพิ่มสูงขึ้นจึงได้มอบหมายให้หน่วยทหารมอบหน้ากากอนามัยแบบ 1 กล่องต่อ 1 ครอบครัวกระจายให้กับประชาชนตามที่พักอาศัยร้านค้าแหล่งชุมชนแบบ Delivery Mask ให้ถึงประชาชนอย่างทั่วถึงมากที่สุด โดยจะดำเนินการแจกหน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อเป็นการเสริมการป้องกันตนเองและช่วยลดภาระให้กับประชาชนค่ะ กองพันจู่โจมรักษาพระองค์กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจและกำลังพลของหน่วยซึ่งได้ผ่านการคัดกรองจากหน่วยแล้วว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เป็นผู้ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 รวมจำนวน 103 นายเข้าร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพบกบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติแสดงออกซึ่งความรู้รักสามัคคีความเสียสละรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2564 โดยมีโลหิตที่ได้จำนวน 91 ยูนิตรวม 36,400 ซีซีซึ่งทั้งหมดจะถูกนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองให้กับธนาคารเลือดสำหรับใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง มณฑลทหารบกที่ 39 จัดกำลังพลทหารจิตอาสาพระราชทานบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2564 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณประกอบกับปัจจุบันอยู่ในห้วงที่ประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรองเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 9 จังหวัดพิษณุโลกสภากาชาดไทยรวมได้ปริมาณโลหิตจำนวน 5,850 ซีซีและจัดทยอยจัดทหารจิตอาสาพระราชทานตลอดจนกำลังพลของหน่วยออกไปบริจาคโลหิตทุกวันจนถึงวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม 2564 ตลอดห้วงสัปดาห์ของการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2564 กองทัพไทยค่ะได้รายงานผลการดำเนินโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ล่าสุดนะคะได้มีกำลังพลเดินทางเข้าบริจาคโลหิตแล้ว 67,163 นาย รวมได้ปริมาณโลหิต 27,588,125 ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย 5,346 นาย ได้ปริมาณโลหิต 2,237,650 ซีซี กองทัพบก 41,723 นาย ได้ปริมาณโลหิต 16,335,815 ซีซี กองทัพเรือ 10,751 นาย ได้ปริมาณโลหิต 4,812,110 ซีซี กองทัพอากาศ 9,343 นาย ได้ปริมาณโลหิต 4,202,550 ซีซีค่ะ